เราฝึกซ้อมมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแชมป์อะไรก็ตามนักกีฬา ถ้าเรา ขึ้นการฝึกตัวเอง ฝึกปรือตัวเองให้ดีเท่านั้น มันไม่หนีไปไหนแชมป์ ได้แชมป์มาแล้วแต่การรักษาแชมป์ที่บัดนี้ ยากกว่าที่เราฝึกเบื้องต้นอีก เราฝึกเบื้องต้นด้วยกำลังมังชาของเราตั้งใจเอาอย่างเด็ดเดี่ยว แต่พอเราได้แชมป์มาแล้วบัดนี้ทิ้ง พอเข้าใจเรื่องธรรมะคำสั่งสอนเหมือนกับ ช้างวีหูงูแลบลิ้นเลิก ปฏิบัตินั่นฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้านี่ สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดทุกวันนี้ การเตรียมตัวที่จะตาย เราเตรียมพร้อมมาหรือยังที่เราจะต้องจุติภพ การจุติภพของเรานี่ จะต้องไม่เป็นหมัน ไม่เป็นหมันก็คือต้องไปนิพพานนั่น จะไปชั้นไหนอะไรนี่ จะไปอนาคาม เข้าสู่อวหาอัตปาสุดสาสุดสีอกนิฐา นี่พระอนาคาไปห้าชั้นนี้ ถ้าเป็นพระอรหันต์ถึงไปนิพพานโดยตรง แต่ไม่กลับมาเกิดในเมืองมนุษย์อีก พรหมโลก แดนสุดท้ายนี่ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในในจำนวนแดนพวกนี้ ตั้งแต่อาวหาขึ้นไปนี่จะไม่กลับมาเกิดในเมืองมนุษย์อีก ฉะนั้น เราจะทำยังไงกับตัวของเรา ที่เราจะไปตรงนี้ให้ได้ ลองถามตัวเองดูแต่ละวันแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละคืนตั้งแต่เรามีสติขึ้นมา เรานอนตื่นขึ้นมานี่ พอเรามีสตินอนตื่นขึ้นมาเนี่ย เมื่อคืนนี้เราจะทำความเพียร ลักษณะยังไง แล้วเราถึงได้หลับลงไป เราหลับลงไปด้วยอริยบทใดของจิต จิตไปตกอยู่ในโมหะสมาธิบ่ หรือตกอยู่ในความรู้อันแจ่มแจ้ง ก่อนที่เราจะหลับ ถ้าเราไปตกอยู่ในโมหะสมาธิเราไปไหนวะเนี่ย โมหะก็คือความหลง ก็ตกลงไปในอบายภูมิเพราะมันหลง ฉะนั้นบัดนี้เราก็จะต้องเตรียมตัวลง บีบเข้ามาบีบเข้ามาบีบเข้ามาไม่มีทางที่จะไปไหน เพราะมันจะต้องตายแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ก่อนมันจะตายนี่เราต้องเตรียมตัวของเราให้แน่นอนขึ้นมา อย่างเราได้คุยกันกับพวกท่านเถียนท่านลื่นพวกอะไรพวกนี้ คุยกันไม่มีกลางคืนกลางวันหรอก พอเราคุยกันก็คุยกันเรื่องตายนี่แหละ เราเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ใครก็ตามเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานี่ จะมาโวยวายไม่ได้นะว่าจิตไม่สงบ ไม่ใช่ นับตั้งแต่เราก้าวขาเข้ามาอยู่ในวัดเนี่ยจิตมันต้องสงบ นอกจากเราจะมาปล่อยตัวเล่นอยู่ตามอำเภอใจ ตามคนที่ไม่มีแบบมีแผน ถ้าเป็นหมาก็เป็นหมาขี้เลื้อนหมาไม่มีเจ้าของ ถ้าเป็นหมาไม่มีเจ้าของ กับหมาที่มีเจ้าของมันแตกต่างกันยังไงบ้างนี้ ที่หลับที่นอนมันต่างกันยังไงนั่น หมาที่มีเจ้าของก็คือเป็นหมาที่อยู่ในโอวาทของเจ้าของ แต่ถ้าหมาขี้เลื้อนเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของมันก็วิ่งไปซอกซอกซอกไปอย่างนั้น แต่หมาขี้เลื้อนเหล่านั้นมันเคยผูกคอตายไหม มันเคยโดดกระตึกตายไหม มันเคยโดดแม่น้ำเจ้าพระยาตายไหมโดดแม่น้ำแม่กลองใหญ่ตายไหมหมาขี้ ขี้เลื้อน เคยเห็นไหมเคยลงข่าวไหม แต่คนน่ะ บางทีเป็นคนปฏิบัติก็มีเลยเราได้ยินข่าวอยู่ ทำตัวไม่ดีนั่น ฉะนั้นถึงว่าเมื่อเราคิดมาถึงเรื่องความตายของเรานี่นะ เราจะมานิ่งนอนใจอยู่ได้หรือกลางคืนกลางวัน เราไม่ได้สนใจเรื่องกลางคืนกลางวันสนใจว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือยัง จิตเป็นไปกับศีลสมาธิปัญญาหรือยัง จิตเป็นไปตามแนวทางของสมถกรรมฐานหรือยัง วิปัสสนากรรมฐานนี่เป็นยังไงฌานเป็นยังไง เราจะต้องทำมันขึ้นมา เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาจิตเราจะต้องสร้างมันขึ้นมา ถ้าหากเราไม่สร้างมันขึ้นมามันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไง